สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันนะครับ เป็นการปลูกเลมอนหรือว่ามะนาวฝรั่งนะครับ เราไปกันที่สวน PJ Garden Smart Farm ของคุณลุงประเสริฐศรีรสัน กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ ซึ่งเป็นสวนเกษตรผสมผสาน และก็เป็นศาสตร์พระราชานี่แหละครับ
ประมาณสัก7 โมง
โดยที่สวนนี้ครับปลูกมะนาวฝรั่งหรือว่าเลมอน 75 ต้นนะครับ เป็นพันธุ์ ลิสบอนและก็พันธุ์ยูเรกานะครับ เป็นการปลูกในท่อซีเมนต์แบบนี้ครับ แล้วก็ปลูกในกระสอบปลูกต้นไม้นะครับ ให้ผลผลิตนี่ดกจริงๆครับ ดูสิครับ ดกมากครับ นี่เป็นเลมอนนะครับ หรือมะนาวฝรั่งครับ ลูกจะโตกว่ามะนาวไทยนะครับ ราคาก็ใช้ได้เลยครับ กิโลละ 250 บาท แต่เป็นตลาดบนนะครับ ประเภทพวกโรงแรมประเภทร้านสเต็กอะไรพวกนี้แหละครับ หรือว่าร้านเครื่องดื่มดีๆหรูๆครับ ที่เอาไป ประดับจาน เอาไป ปั่นเป็นน้ำผลไม้นะครับ ดูครับ ลูกนี่ดกจริงๆครับ ปลูกในท่อซีเมนต์เนี่ยดูแลง่ายจัดการง่ายและก็ประหยัดพื้นที่เลยครับแหมดูครับ ลูกนี่ มองแล้วเนี่ยเยอะกว่าใบอีกครับ นี่ครับในท่อซีเมนต์ครับ ปลูก ดูแลง่าย จัดการง่ายครับ แล้วก็ลูกดกออกเยอะ สายพันธุ์ ลิสบอนกับยูเรกานะครับ เหมาะกับการปลูกในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าทนแดดทนลมทนแรงอะไรเนี่ยดีครับ ใครที่สนใจนี่ ก็ลองไปปลูกกันดูนะครับ แต่ว่า ต้องศึกษาตลาดให้ดีก่อนนะครับ ต้องมีแผนตลาดรองรับนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะขายกันได้ทั่วๆไปนะครับ เพราะเป็นตลาดบนเฉพาะกลุ่มนะครับ ไม่เหมือนกับมะนาวที่ขายตามท้องตลาดเลมอนเนี่ยเป็นพืชแหมเป็นพืชไฮโซเลยครับ เอาเรียกเอาง่ายแบบนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราไปฟังคุณลุงประเสริฐครับ บอกถึงการปลูกเลมอนครับ
เลมอนนี่เป็น พืชเศรษฐกิจ มีอนาคตไหมหรือไง
มันเป็นพืชเฉพาะนะครับเป็นพืชเฉพาะเลมอนเนี่ยเป็นเหมือนมาฝรั่งเหมาะสำหรับไปทำสเต็ก พวกประดับแก้วไวน์ใส่แก้วไวน์ว่าทำน้ำหมักน้ำเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรถ้าไม่มีตลาดก็ไม่ควรจะปลูกเพราะฉะนั้นเลมอนปลูกไม่ยากก็สำคัญเราเลือกสายพันธุ์ดีหน่อยที่ผมปลูกนี่มีเลมอนลิสบอนและก็เลมอนยูเรกานะครับ ลูกก็ดกเพราะเรามีประสบการณ์เรื่องปลูกมะนาวฝรั่งย้ายก่อนมะนาวบ้านเรานะครับอันนี้ที่เห็นอยู่นะครับผมปลูกไว้ประมาณ70 กว่าต้น ก็ให้ลูกดกพอสมควร แต่ช่วงนี้ มีโควิด ตลาดหมดเงินก็โดนปิดก็จะมีปัญหามากเรื่องตลาดเพราะฉะนั้นเกษตรกร ไม่ควรปลูกถ้าไม่มีตลาดนะครับ